สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลางานยกยิงนะครับตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ราคานะครับ 1,890 บาทจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับรวมส่งนะครับ 1,890 บาทรวมส่งปลายทางนะครับรอจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ มี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยล็อกนะครับตัว Easy Lock นะครับในกรณีที่เราจับยังลูกดอกไม่ค่อยถนัดก็ จับเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับ ระบบไกมีการรับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับ สึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีนะครับถอดน็อต3ตัวนี้ออก นะครับแล้วก็ยกออกมาอย่าไปรื้อกลไกภายในนะครับห้ามให้มีรอยตอกรอยเจียนะครับก็คือถอดแค่น็อตแล้วก็ส่งกลับมานะครับ ไม่ได้เสียอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับถ้าไกมีปัญหานะครับ เสียแค่ค่าส่งมาครับ นะครับ นอกนั้นเราจัดการให้หมดนะครับ ระบบไกผมกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับเพราะว่ากลไกภายในเนี่ยผมออกแบบมา แน่นหนานะครับล็อกเยอะนะครับแล้วก็สแตนเลสที่นำมาทำเนี่ยเป็นเกรดแข็งนะครับ ป้องกันการกัดกร่อนของเหล็กนะครับ ลูกดอกจะไม่สามารถกัดกร่อนตัวล็อกได้ง่ายนะครับตัวนี้ ใช้ไปยาวนานนะครับ ไม่สึกหรอง่ายแน่นอนนะครับ งานไม้ประดู่นะครับ งานไม้ประดู่ 1,890 บาทรวมส่งนะครับ รางเป็นราง K1 ปลายรางจะเป็นแบบนี้นะครับ อยากจะให้ดูปลายรางเนี่ยครับ สาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับรูข้างล่างนะครับฝังตัวในรางเลยนะครับจนไปถึงหน้าไก นะครับแล้วเรายิงนะครับมันก็จะออกมาตรงรูนี้เลยนะครับสายจะไม่ได้พาดอยู่ตรงปีกนะครับสายจะเข้าไปอยู่ในรูนี้เลยนะครับ แล้วฝังตัวอยู่ในแนวรางตลอดแนวเลยนะครับ เวลาเรายิงมันก็จะมีความปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ลูกดอกไม่ขาดทิ้งนะครับลูกดอกไม่ขาดทิ้งโดยไม่ทราบสาเหตุบ่อยๆนะครับตัวนี้ ไม่ขาดแน่นอนนะครับตั้งแต่ผมใช้งานมาตั้งแต่ผลิตมายังไม่เคยเจออาการติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับกล้ารับประกันให้เลยว่าไม่มีอาการติดขัดแน่นอน 100% นะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ อุปกรณ์นะครับมีให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีลูกดอกให้1ลูกยาง1ชุดนะครับท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับปีกค้างคาวที่ให้ไปเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับมันจะมีรอยมือหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัวเก่านะครับ มีรอยมือรอยเหงื่อหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับ เชือกนะครับ เชือกของยางเนี่ยผมแนะนำให้ใส่รูนะครับใส่รูไล่เข้ามานะครับ ถ้าใส่เส้นหนึ่งก็ใส่นอกสุดรูนอกสุดนะครับเวลาเรามัดเราก็ดัน ยางเข้าไปให้สุดนะครับอย่าปล่อยให้ยาวแบบนี้นะครับอย่าเอาไปมัดไว้ให้เหลือเชือกยาวแบบนี้นะครับ มันจะข้ามไปทางปลายนะครับยางเราตัดมาให้พอดีแล้วนะครับให้สอดเข้าไปแล้วก็ดันไปให้สุดแล้วก็ขอดปมไว้ นะครับ จะขอดเป็นทบมวยก็ได้นะครับเผื่อกระตุกนะครับ เผื่ออยากเปลี่ยนยางอยากกระตุกออกนะครับหรือว่าจะขอดตายเลยก็ได้นะครับ มัดให้ติดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานก็จะมีความปลอดภัยนะครับ ยางจะไม่ข้ามไปทางปลายนะครับ ถ้าเรามัดยาวมันก็อาจจะข้ามไปทางปลายได้นะครับ ตัวรางเนี่ย มีร่องให้ติด red dot นะครับติด red dot ได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ขาเสริมนะครับเนี่ยเอา dot มาคีบตรงนี้ได้เลยนะครับ dot สั้นนะครับแนะนำเป็น dot สั้นๆนะครับนี่ครับ มันจะพ้นตรงนี้พอดีนะครับ dot ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะเหลือระยะให้เราเกี่ยวคล้องยางกับลูกดอกเหมือนเดิมนะครับได้ปกตินะครับแต่ว่าต้องเป็น dot สั้นนะครับถ้า dot ยาวอาจจะติดเงี่ยงลูกดอกนะครับ1,890 บาทรวมส่งนะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ